สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมูลทรัพย์นำทุกท่านมาที่บ้านไร่ตำบลไร่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครวันนี้กลับมาพบกับคุณเยาวภารัตน์มาตราชนะครับสวัสดีครับคุณเยาวภารัตน์ครับสวัสดีครับ ครั้งที่แล้วเรามาดูกล้าของคุณเยาวภารัตน์เนาะ แล้วเราใช้ SAPP SPARK SAPP SPARK 2ฉีดพ่นก่อนที่จะมีการถอนกล้า ลักษณะต้นกล้าเป็นยังไงครับที่เราถอนขึ้นมา
ก็มีลักษณะต้นแข็งรากขาว
แข็ง อ๋อแข็งรากขาว
รากขาว
ซึ่งปกติถ้าเราจะถอนกล้าเนี่ยมันต้นมันต้องแข็งใช่ไหมครับ
ต้นมันต้องแข็ง
อ๋อต้องแข็งปกติก่อนหน้าที่จะมาเจอ SAPP SPARK เนี่ยเราใช้ปุ๋ยอะไรในการ
ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยยูเรีย
ใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ ใช้พวกยูเรียหว่านเพื่อที่จะให้ต้นมันแข็ง
จ้ะหวาน ก็จะ
ก่อนที่เราจะถอนเนาะแต่ว่าเที่ยวนี้ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เนาะเราใช้ SAPP SPARK SAPP SPARK 2ของเราฉีดพ่น
ฉีดพ่น
แล้วหลังจากนั้นเราก็มาดำเนาะ
จะถอนไว้ดำ
เราก็มาดำ แปลงนี้ทั้งแปลงก็คือเราก็ใช้รถไถไถเนาะใช้รถไถไถไถเสร็จปุ๊บก็ มีการใช้ตัวนี้นะครับตัว
ตัวนี้โรย
ใช้ตัวนี้โรยนะครับ SAPP SPARK 4นะครับโรยรองพื้นรถไถก็จะปั่นไถปั่นไปแล้วก็พวกเราก็จะมาดำ
ดำ
นะครับดำนาซึ่งปกติถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ย การดำกันอะไรก็จะลำบากนิดหนึ่งแต่ว่าใช้ตัวนี้แล้ว การดำเนี่ยดำง่ายขึ้นไหมครับ
ดำง่ายขึ้นดินร่วนดิน
ดำง่าย ดินร่วนเนาะอ๋อโอเค
ร่วนดิน
ครับ
อ่อนตัว
ครับ อันนี้ทำให้บำรุงดินอ่อนตัวนะครับแล้วก็ปักดำได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะมาดูหลังจากนี้ครับว่าต้นกล้าที่ปลูกไปแล้วที่ดำไปแล้ว
บำรุง
จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเยาวภารัตน์ครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราครับขอบคุณครับขอบคุณครับ